นี่ครับวันนี้พา คันใหม่มาใส่คอกครับเมื่อคืนอุปกรณ์มาไม่ครบ เสร็จแล้วบ่
เอาไว้ต่อเพราะว่ามันจะถึงสิบนาทีแล้ว
อืม
มันก็ไม่ได้
ตัดจกก่อน
ได้พูดอะไรอย่างนี้
อืมเรียบร้อยเลย
นี่เอารถ มาใส่คอก
ตัดมาเลยตัดมาเลย
จะไปขนข้าวแล้วนะคะเอางานวันแรก คอกใส่ไม่ได้ <laughs> ต้องตัดค่ะ ตอนนี้ยืมของเขาใส่ไปก่อนไม่แน่ข้างหน้าอาจจะมีเป็นของตัวเอง กลับไปเอาหมวกมานี่
อืมใบมันเล็ก เดี๋ยวกลาง ใบมันสั้น
ลองดู
ใบมันแตกแต่ไม่ได้หรอก
เอา
คลิปล็อก
จับดู
แน่น แน่น
เอ้ย
บอกว่าแน่นคลิปล็อกอย่างเดียว
เสียว <laughs>
แค่มีคลิปล็อก ไปกับหกล้อหมดแล้วอืม ไม่ได้ ตกไม่มี เอาอะไรต่อ ป๊อกไม่เกี่ยว กูก็ไม่มี
ยังไม่แต่งอะไรเลยนะเนี่ย ฟิล์มก็ยังไม่ใส่ ไฟไม่ได้ใส่อะค่ะ คือแบบเราจะเอามาแต่งข้างนอกเอง ตอนแรกว่าจะขายนะ คิดว่า เก็บไว้ใช้เองดีกว่า
อืมเอามาตอบครับ
โย ไปเขียวไปหาร้านช่างชิมล็อกหนีบ
<laughs> ตอนนี้หาวิธี <laughs> เอา อะไรก็ไม่ได้เอามานะคะ
อยู่กับรถคันนั้นเนี่ยบอกให้เอามาด้วยก็ไม่เอามาครับ แต่ผมก็ไม่
ได้แล้วอ๋อ
ข้างล่าง
นั่น เนี่ย
หมุนหาเลย
ล้างบุญก่อนไหม
<laughs> เอาคือสองคนจะไหวไหมเนี่ย
พลิกไปวะ
นะ
พลิกเงี้ยพลิกคันนี้
เอาค้างก่อนขึ้นข้างหนึ่งก่อน
ขึ้นข้างนี้ยังไง
กลับ เดียวขึ้นเลยเดี๋ยวรู้ ขุดสีรถ
<laughs> กูสิ
นอนอีก
เอา
เดี๋ยวนะ คิดว่าเบาๆ โอ้ ยกไปเลย
มุดมาตี
ยกตั้ง
รอดมาฝั่งนี้ก่อน
ฮะ
รอดมาฝั่งนี้
ยกตั้งก่อน
โอ้ย รอดแต่แรงเดียว ติดเหล็กกันได้ไหม
ยกว่ะ
เดี๋ยว ล้างก่อนดูก่อน
ยกว่า
ล้างดูก่อนมันติดนี่ไหมนี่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 ตัวมันติด
ได้ได้ได้ ไม่ติดไม่ติด เดี๋ยวเดี๋ยว ห่วยเดี๋ยวว่ะตั้งหลักก่อน มองนี่ไหม
เออ
เอายกมึงนี่แหละยก เอา
เอาทำไมมันยังไงมันไม่ลงอ่ะ
ถูกไหม ฮะ เอายัดเข้าในไหมล่ะ
เอาไหนไม่ได้
ถูกไหม อืม
พี่เอ๋ทำไมข้างนี้มันไม่ลงอ่ะ
เออ มันลงตัวไอ้พรมันตัด ไม่ สุดเนาะ ไปได้ดอกได้อยู่ มันไม่ไปไหนดอก
ผมเห็นรอยขีดไว้แล้วไง ผมก็เลยคิดว่าวัดไว้แล้วเมื่อคืน
<laughs>
เห็นรอยนิ้วขีดไว้เนาะ <laughs> ตัดตามรอยขีดเนาะ
ถ่ายไม่ถ่ายแล้วใช่ไหม
อันนี้อันที่สอง
ขายอะรอยเยอะแล้ว
ฮะ
รอยเยอะแล้วขายไม่ได้แล้ว
เอาถือเดี๋ยว ถ่ายของเขาด้วย
เป็นเป็นรอยเยอะแล้ว ไม่มีรถพาลูกขี่รถเล่น เลยแต่งข้อว่ายึดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงก็เอาไอ้นั่นออกว่ะ
อันนี้ตัดอันที่สอง อันแรกใส่ไปแล้ว สวยงาม พอดีเลย แต่เสียดายจะตัด ยกสองคนเกือบไม่ไหว
วิ่งมันก็เอามายืมนี่แหละ
นี่นี่ขอกวิ่งมัน
พอวิ่งมันพอดี
สบายเลย เจาะรูแค่ตรงนั้น เชื่อไหมนั้นยื่นขึ้นมาหน่อยออกมาหน่อยนะ
ข้างหน้าน่ะ
นั่นนะตรงเห็นไหมสายน็อตอ่ะ เชื่อมออกมาปุ๊บเรา
มันถึงอยู่ดิ
เจาะน็อตใส่
มันถึงกันอยู่ดิจะเชื่อมออกมาทำไม
หรือจะเอาขึ้นข้างหลังไหม
อันไหนข้างหน้าอันข้างหน้า
เออ
ค้างเหมือนเดิมก่อนค้างเหมือนเดิมเลยแล้วถอยหลังกลับมา ขยับรถออกไปโล่งๆนี่
เออ <laughs> ตรงนี้ข้างนั้นมันแคบเกิน
ฝั่งนี้เขาทำไว้
ก็เมื่อกี้มัน
ไม่ได้ปิดประตู ไม่ปิด เหรอ
นี่ดิ ตัว
อุ้ยทำไมหน้าจอมันดับอ่ะ
ของใคร
ของเขาอ่ะ
ที่จะไปรู้
อืม ใครมาลดแสงโทรศัพท์ฉัน
นั่นแหละนั่นแหละ เอายังไงก่อนหน้านี้ไปก่อนใช่ไหม
หน้าเลยเลยครับ มันหน้าเข้าก่อนเหรอ
นี่ไง
ขึ้นมันที่นะ
<laughs> เมื่อกี้เอาขึ้นยังไงล่ะ
หนึ่งสอง
หนักมากเลยค่ะ
ไปว่าเร็วเร็วว่ะ
<laughs>
ยก ไม่ขายแล้ว
โอ้ สีถลอกแล้ว
เรียบร้อย นี่แหละเหตุผลไม่ขาย
<laughs> อุตส่าห์ถนอม
รถถนอมแล้วบัดนี้บ่ขายแล้ว
นะ
เออ
เดี๋ยวนะ
อีกพาไปหลังอีก
อาโอ้
ยก
เอา เอาเหล็กอะไรหนาแต่ว่าทำ
<laughs>
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นโอ้ยจะเกลือ
ยืมไอ้ กรงไปใส่
ข้าว
ข้าว เอาคันใหม่ประเดิมหน่อยคนเงินคนทองเข้าบ้านหน่อย
ตั้งนี่
หน้าบางมินเหรอ
ฮะ
หน้ามิน
มิมไปเชียงกงครับ
อ๋อ
อ๋อหนึ่งสอง
ไปหาสาวเชียงกง <laughs>
หน้าเซบางงานเจดู
อาเซกตัวเฮ้ย
ตัวน่ะได้ได้รู้
ตัวเลย
ได้ยัง มันเป็นคนดินยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อน
ยกให้พ้น เออใส่ข้างหนึ่งยกทางนู้น
ไม่มีไม่มีถอดมือเข้า เอาละ
เอา
เออได้แล้ว
ได้ยัง
อันนี้เครื่องอะไรจ้ะ
แปดครับ โอนทำไมไม่ได้
เอ โอแปดบอก
ยังไม่ได้
เอ โอ แปด อี
อืม ข้างนี้เป๊ะพอดีเลย แต่ข้างนู้นน่ะ
อันนี้แปดครับแปด อี
เจ ทู หรือเจอะไรวะ
ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เเจ
J
ทู หลบมาดอนเจซิก
เอานี่ข้างหลัง เราเสียบดูดิ กระบะรถเราอ่ะ
อันนี้ข้างหลัง
ว่างกว่าเออลองเสียบข้างหลังดู
ได้เสียบได้มันดึง
เกาะข้างหลัง
ไหนลองดูไหนดูก่อน
อ๋ออูไหนเหรอช่าง
อันนี้อูตอเสริมชัยครับ
ประมาณเซนเนาะ
ข้างบนสุดเลยไม่ใช่บอก
ใส่ได้บนล่างก็ใส่ได้นี่ใส่อันล่างก็ได้จะได้โซ่เราดอลบน เออ
เนาะ
สวัสดี
พอดีเลย เป๊ะ
มันมีสองอันสามอันไม่ใช่เหรอข้างใน
อ๋อแล้วก็ซีโรบาเลยเจวะ
เสียดายฝั่งนู้นมันเด้งด่างอ่ะ มันไม่พอดีอ่ะ
พึ่งโยโม มัน มาติด
กี่แสนนี่
เอ่อตอนไปซื้อรถมัน เกือบสี่แสนอ่ะ
อ๋อซื้อมาให้เขาโตอย่างนั้นนี่
หัว หัวคันซีครับไปเอามาเอง
ซื้อมาต่อเอง
ตอนแรกว่าจะขาย มันขูดไปแล้วไม่ขายแล้วหมดอารมณ์ขายแล้ว
พูดเลย
ทะลองสีดอก
อ๋อ
ก็เลยเออไม่ขายดอก
เอาเราไปซื้อ คัสซีมาแล้วก็ให้เขาต่อให้
ใช่
ประหยัดกว่ากันเยอะอยู่ แต่ไอหัวคัสซีมันไอ้นั่นเหมือนกัน มัน
ประหยัดเรื่องปนี้
เออจะบีนบีนอยู่
นี่เบอร์เบ็ดเซ็ตเลยเบอร์ตัวติ้งอย่างอูนี่ประหยัดเรื่องปนี้
เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราเอาไปขนข้าวนะคะ เที่ยวแรกค่ะ
อันนี้เรา
ค่ะเดี๋ยวยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวมันต้องใส่พร้อมกันอ่ะ
ฮะ
ต้องใส่พร้อมกัน
ทะเบียนเอาไปทำอีก